สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างโดรนกันนะครับ โดรนบินกันนะครับผม เป็นตัวโดรนขนาดประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อย นะครับผม ตัวไซส์นะครับที่ออกแบบไว้นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นการเขียนแบบ สอง มิตินะครับ พอขึ้น body เสร็จก็จะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดตั้งชุดไฟลงไปนะครับ นี่นะครับผม ราวๆนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าจะบินได้หรือเปล่า ไปครับลุยกันครับผม ครับผม โดยมีตัวนี้นะครับเป็นตัวตัว body หลักนะครับ นะครับชุดประกบนะครับผม เพื่อทำให้ตัวเฟรมของมันแข็งแรงนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวแท่นมอเตอร์เป็นตัวนี้นะครับผม เป็นมอเตอร์เมาส์นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ออกแบบมาใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ความสะดวกในการใช้งานนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะบินได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวพิมพ์ชิ้นงานออกมาก่อนนะครับลุยครับ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการพิมพ์ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็ใช้หลายๆชิ้นนะครับ มาประกอบรวมกันเป็นตัวลำนะครับ เป็นตัวเฟรมขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอแต่ละชิ้นเสร็จ แล้วก็ค่อยเอามาประกอบร่างขึ้นมาเป็นตัวลำนะครับครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะมาติดตั้งมอเตอร์นะครับผม นี่ครับ ตัวแท่นยึดมอเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็จะติดลงไปที่ตัวลำนะครับผม แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ setting บอร์ดกับคอมพิวเตอร์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จเลยนะครับ ครับผม นี่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาสู่ขั้นตอนการ setting นะครับ ตอนนี้เราเสียบบอร์ดนะครับ ตัวสายนี้เป็นสาย Data Link นะครับ ไปที่ ยู เอส บี ของโน้ตบุ๊กนะครับผม เราก็ทำการนะครับเข้ามาเซตนะครับผมว่าตัวลำเนี่ยอยู่ในระดับที่พร้อมที่จะเล่นหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวลำเอียงเราก็ต้องเซตให้ดีนะครับผม เซตให้ตัวลำตรงที่สุดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ต่อไปก็มาเซตการทำงานของค่าต่างๆนะครับนะครับผมในบอร์ดว่าเราต้องการให้เขาทำงานยังไงนะครับผม แล้วก็เซตระบบของ receiver นะครับ เสร็จแล้วก็มาเช็คการทำงานของ receiver ต่างๆนะครับ แล้วค่อยตั้ง flight mode นะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็มา test มอเตอร์ run ดูนะครับ ว่าทั้งสี่ลูกทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปทดสอบบินกันได้เลยนะครับผม ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มทดสอบบินนะครับ ไปนี่นะครับ จะบินด้วยตัวนี้นะครับ Nirvana โอเค ลุยครับถอยมา ลมมีนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร น่าจะพอบินได้ โอ้โหลมมาครับลมไปข้างหน้าเลย อันนี้ผมยืนอยู่ข้างหลังลมนะครับ โอเคครับ อยู่ในการควบคุมครับผมได้อยู่ รถอะไรมาข้างหลังนก
รดต้นไม้
ไม่เป็นไรครับ เราบินไป โอเคครับผม rudder aileron นะครับ นี่โยกซ้ายโยกขวานะครับ บินมาข้างหลังนะครับผม ดันไปข้างหน้า โอเคครับ แล้วก็ rudder นะครับ บิดซ้าย บิดขวา โอเคครับ นิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะลองขย่มนะครับ ขย่มลำนะครับผม โอเคครับ ได้อยู่นะครับ ขย่มไม่มีอาการครับ โอเคครับ ร้อยนะครับผม อันนี้เป็นลำนะครับ ขนาดไซส์ อ่า วัดดูแล้วนะครับผม ไซส์ประมาณ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับผม อันนี้เป็นงานของพี่ประเด็จนะครับ คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อนๆ คนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำการ test บินมาแล้วนะครับ การทำงานก็ตามคลิปนะครับผม แล้วก็บัสทรง buzzer อะไรก็นี่นะครับ ติดสวิตช์นี้นะครับ สั่งส่งเสียง เอาไว้ฉุกเฉินค้นหาลำนะครับผม แล้วก็ที่ตัวลำนะครับ ก็เซตเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าจะต้องการให้ติดไฟเพิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ แอล อี ดี strip ได้นะครับผม สั่งเป็นเลือกสีได้นะครับ เพราะถ้าเป็นชุด แอล อี ดี ของงานโดรนเนี่ย มันจะมีสีให้เราเลือกนะครับ หลายสีเลย เซตได้ด้วยนะครับ โอเคครับผม flight mode ต่างๆ ก็เซตเรียบร้อยหมดแล้ว ครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ